ปิดยังไงเพลงพี่ชมเอาลงกับสวัสดีครับท่านผู้ชม
โอเค
เปิดมาปุ๊บเป็น
ปิดละ
newbie แล้วทำไมเอไม่มีเสียงเนี่ยอ๋อปิดเสียงเอาไว้เออ
เอปิดเอาไว้อยู่แล้วเปล่า
นี่เสียงมาแล้วเปลี่ยนทรงผมได้ไหม
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
เปลี่ยนสีผมได้โอ้ยกางเกง
มันมีสีผิวสีผิว
เสร็จเรียบร้อยตอนนี้ ครบถ้วนไอ้กำลังเข้า มีมีเนื้อเรื่องด้วยอ่ะ วิ่งออกจากบ้าน หกล้ม ขึ้นรถไม่ทัน ชีวิตมันเศร้า ต้องเดินไป แม้ฝนจะตกก็ยังวิ่งไปต่อ จนถึงที่โรงเรียนเอ้ยโรงเรียน แม้เงย
เข้าละ เย่แฟน
ดูไม่กล้าสบตาทุกคนไอ้พวกนี้มูลี่ เล่นแม่ง ติดพุงอีกโต๊ะเดี๋ยวนี้เขายังใช้แบบนี้กันอยู่อีกเหรอ โอ้โห มันจะมูลี่อะไรนักหนาดูดิ
เขา
เฮ้ย
เขาเหมือนมอเตอร์ไซค์เลย
กลับบ้านมา กินพิซซ่า อะไรเนี่ยแม่งมูลี่ว่ะอ้วนเท่ากับ
เสียงวเสียงหัวเราะโคตรแย่
อ้วนเท่ากับไม่ดีอะไรวะทำไมมันต้องมาว่าอ้วนเท่ากับไม่ดี
จริงๆคนอ้วนอ่ะคือไม่ใช่คนไม่ดีนะ คนอ้วนบางคนเขาก็เกิดจากกรรมพันธุ์นะแต่ถ้าสมมติอ้วนมากเกินไปมันก็เป็นอันตรายเนาะ กับสุขภาพเรา
แม่งเอ้ย กูกะจะเอามาให้มันดูแบบไอ้นี่ ประหลาดไอ้ข้างๆแม่งประหลาดกว่ากูอีกเฮ้ย
เหมือนมอเตอร์หน่อยมาก
ประหลาดกว่าอีก
เหมือนมอเตอร์หน่อยมาก
เออ มีตรงไหนปิดเพลงได้บ้างเนี่ยแม่งปิดเพลงได้ไหมหน้าเมนู
สุดมันจะมี
อ๋อเจอแล้ว
ไอ้ ดอกอ่ะเออ
ปิด music ได้เรียบร้อย
คือตอนนี้เราเด็กใหม่มากเลยอ่ะยังเป็นมอเตอร์นอยอยู่เลยนะ
เด็กใหม่เรายังไม่แข่งดิเรายังไม่แข่งแต่ดูดิ ดูรุ่นพี่เดินมาสวัสดีครับรุ่นพี่
อุ้ยรุ่นพี่
รุ่นพี่ครับเซนไปสวัสดีครับเซนไป ผม
แล้วเราหวัดดีเขายังไงวะ
ผมโบกมือไม่เป็นอะโบกโบกมือไม่เป็นอันนี้อันนี้คือแหลดภูดาวใช่ไหมครับ
อ๋อ
รุ่นพี่เล่นหมดแม็กเลยเหรอแล้วเราไปไหนต่อเนี่ย
อันนี้เขาเอาดินมาพอกหรือเปล่าไม่เนี่ยไม่น่า <laughs> นี่นี่นี่เขามาตรงนี้บอก
เออเหมือนดินพอกเลย อ๋อเขาบอกให้ให้เริ่มที่ตัวนี้นี่รถเอาเลยนี่นี่เขาบอกให้
รัสเซีย
start here ที่เครื่องนี้
เออ เอาแล้วเอแย่งเขาทำไม
ไหน ดูดิ เล่นไม่ได้อ่ะ ผมเล่นไม่ได้
ไปเต้นอันน่ะ
ไม่ได้เขาบอกให้เป็นที่ tutorial ก่อนรุ่นพี่ครับรุ่นพี่ คนนี้เขาให้ผมมาเล่นตรงนี้ก่อนผมไม่เล่นอันนั้น
เออ
ทำไมเซมปายหลอกหลอกผมเงี้ย ยินดีต้อนรับสู่อ่า gym ชายหาดฟรีสำหรับทุกคนเออเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองขี้เกียจแปลไม่ต้องแปลหรอกไม่ไม่มีอะไรหรอกเออจริงมียาให้ด้วยเนี่ยยา
ให้เต้นก่อนเหรอ
special mix เอาไว้ให้เราทำอะไรอ่ะ กินแล้ว
เอ
กินแล้วมีพลังเหรอ
รถ รถเพิ่งสังเกตว่ามันมันมีสัญลักษณ์ลูกเจี๊ยบเพิ่งเกิดบนหัวรถ
เอก็มี <laughs> ลูกเขียว
<laughs>
newbie ไงอันไหนอะมันมี quest บอกตรงไหนเนี่ยรางวัลประจำวันรับมาแล้ว เรียบร้อย
เราไปไหนเราเรายังไม่รู้เลย
quest อ๋อ quest ที่ติดตาม quest ของเราคือสตาร์ทที่เครื่องนี้รถนี่นี่นี่
อ๋อ
เครื่องนี้
แล้วรุ่นพี่ให้ไปเล่นเครื่องนู้นได้ไงอ่ะ
ใช่โอ้นี่ถูกต้องเราต้องเล่นแบบบาร์เปล่าก่อนขั้นแรก โหลดอัตโนมัติ
อ๋อเล่นไม่ได้เนี่ย
นี่บาร์เปล่ารถอันข้างๆเลยไหมข้างๆนี่บาร์เปล่านี่ยกแล้ว stamina ก็ลดสี่ห้าสี่ห้านี่ อันนี้ก็คือได้กล้ามอกแล้วก็ได้มัดรวมก็คือไหล่แล้วก็หลังแขนขั้นแรกเราต้องมาโฟกัสก่อนนะตอนนี้ก็คืออ่าเซตสิบห้าถึงยี่สิบที
มันมี เอ้ยซูเปอร์ไซย่าเอ
ไหนซูเปอร์ไซยา แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ยรุ่นพี่อ่ะเนี่ยเต็มไป
เซนไป
นี่รถมาเล่นเนี่ยเซต
เอเอมันมีอะไรอยู่ในมือเขาเขาเอาออกยังไง
ฮะ
หมายถึงมัน
ยายามันคือยา start on <laughs> เดี๋ยวแม่งให้เล่นกล้ามท้องผมสตาร์ทไม่ได้ quest ให้ผมมาตรงนี้ครับผม โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแปดทีโอ้ครบแล้วได้แค่แปดทีครับรุ่นพี่ผมต้องลดน้ำหนักลงแล้วครับผมต้องเล่นบาร์เปล่านี่บาร์เปล่า เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเริ่มได้กล้ามอกแล้วนี่มันกล้ามอกจริงๆใช่ไหม สิบสามลดมาดูดิดูกล้ามอกดิสิบสี่
นะ
สิบห้า
กำลังโฟกัสอยู่โฟกัส
สิบหก สิบเจ็ด แปดเออโฟกัสสิบเก้ายี่สิบเออโอ้นี่อะไรเนี่ย
โฟกัส ตอนเล่น หนึ่งกิโลเองอะ
โอ้
ซูเปอร์ไซย่าใช่ไหม
โอ้ แล้วทำไมมันเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้ด้วยอ่ะเราอ่ะ อือเอ้ามันโหลดอะไรอัตโนมัติหยุดโหลดกันได้ไหม ขอออกไปก่อนพอแล้วเล่นแต่กล้ามกล้ามอกเนี่ยตอนนี้กล้ามอกโตแล้วรถโอ้โหมันกล้ามโตภายในวันแรกเลยเหรอ
แล้วมันได้ไงก็ดี
สุดยอดเลยเต็มไป เครื่องนี้เหรอครับไม่ได้เครื่องนี้ผมยังเล่นไม่ได้ผมต้องไปเล่นหน้าท้องก่อนหน้าท้องเริ่มแรกนี้ก็ยากเหมือนกันนะเครื่องนี้ มันเล่นไม่ได้อ่ะเอาจริงเลยถ้าจะโฟกัสให้โดนจริงๆแต่ถ้าจะเอ่อเล่นเฉยๆก็พอได้แต่ว่ามันจะไปเข้าส่วนอื่นมันจะไม่สามารถเข้าที่หน้าท้องได้โอ้โหเตะได้เป็นสิบทีนี่ก็สุดยอดเลยนะเอาจริงเริ่มแรกนี่คือถ้าแขนไม่แข็งแรงกล้ามท้องไม่แข็งแรงไปแน่นอนท่านี้สุดยอดโอ้ Jesus Christ โอ้มันได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยสิบกว่าทีเก่งจัดหน้าท้องมาแล้วเริ่มมาแล้วมาหมดเลยท้องรวมรถเห็นเห็นหน้าท้องไหมกล้ามหน้าท้องเอเริ่มมาแล้วเห็นไหม
เอ ไหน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 
นี่นี่นี่เห็นไหม
ทำไมมันจุดจุดจุด
เต็มไปเห็นกล้ามหน้าท้องผมยัง
<laughs> กระจิ้วนิ้วแค่นั้นนะเหรอ
บอกอะไร back back ให้เล่นหลังเรา back โอเคครับอันนี้มันไม่ใช่หลังนะอันนี้มันคือปีก
ไปเล่น
lat pulldown ท่านี้ได้ปีกนะครับผม
เออใช่ใช่แล้วคูลดาว
เต็มไปนี่ <laughs> โหมีโค้ชด้วยเว้ยมีโค้ชอยู่ข้างหลัง สวัสดีครับโค้ช
เออจะต้อง
นี่
ปั๊มอกนะคะ
ปั๊มปั๊มหลังนี่ปั๊มหลังอยู่
เอ้ยมันมีคนมาขิงข้างๆเว้ยรถเล่นบาร์เปล่าเอ้ยเดี๋ยวทำไมมาอยู่ดีๆมาค่อมเราเนี่ย
โอ้โหซูเปอร์ไซย่าเรียบร้อย quest เสร็จแล้ว
โอ้นมนมเริ่มมาละ
รับรางวัลเราได้รางวัลเป็นอะไร ว้าวนี่คลิกรัวๆปื๊ดปื๊ดปื๊ดปั๊มหลังปั๊มปั๊มไหนปีกจริงๆมันต้องได้ปีกมันไม่ใช่หลังรวมอยู่ท่านี้ฮะมันเป็นหลังแต่ว่าส่วนใหญ่ท่านี้จะได้ปีกแต่ว่าเกินยี่สิบทีไปนี่ควรโหลดได้แล้วนะครับผม
เอโคตรแปลกเลยอะ
อะไรวะไหน
เอเอดูหุ่นเขาดิ
เอเห็นแล้วทำไมเล่นแต่แขนเหรอ
<laughs>
เล่นแต่แขนเหรอเนี่ย
เออ เล่นแต่แขนกับอกเออโคตรแปลกเลย
อะไรวะเนี่ย
หน้าท้องเอทำไมเป็นจุดๆแค่นั้นจริงๆเหรอวะ
ยังเล่นไม่เล่นไม่ครบไงแต่มันขึ้นแล้วเนี่ยนี่เนี่ยตอนนี้กำลังเล่นหลังอยู่เพราะว่าโค้ชบอกให้มาเล่นหลัง
อืม
เฮ้ยอันนี้มันเกิน
เออรถกะว่ารถจะไปเล่นขาก่อนดีกว่า
เกินแล้วเกินแล้วพักก่อนพักเซตพักเซตพักเซตก่อนบอกให้พัก แปดถึงสิบสองทีถ้าเกินแปดถึงสิบสองโหลดเพิ่มครับผม เอาเล่นแต่หลังแม่งวันหนึ่ง
รถเล่นขาก่อนดีกว่าขาลีบ
ไป หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหมดยังสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเอาเกินสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอเคเอาให้ครบเอาให้หมดเซตโอ้โหเล่นต้องให้หมดทุกเซตนะครับทุกคนเราต้องให้หมดทุกเซต ไม่ว่าเซตไหนเราก็ต้องให้หมดต่อให้น้ำหนักมันเกินเอ้ยน้ำหนักมันไม่ถึงเราก็ต้องเล่นให้หมดทุกเซต ไม่งั้นเราจะเสียเซตนี้ไปไม่ได้รุ่นพี่ครับไปเล่นตัวไหนต่อ ตัวไหนต่อครับ
เขาเริ่มสมเขาเริ่มสมส่วนแล้วเขาเริ่มมีขาเป็นของตัวเองอะ
ผมไม่ปุ่มบนหลังแล้วนี่รุ่นพี่จะให้เล่นอันนี้ต่อใช่ไหมยืนกดดันอยู่พี่ผมเล่นอันนี้ต่อก็ได้ เริ่มที่แปดกิโลเอ้าแปดกิโลพลังไม่พอ สี่กิโลเอออันนี้น่าจะเป็นน้ำหนักที่เหมาะสมสอง สาม สี่ห้าโอเคเริ่มมาแล้วหลังแล้วแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเอาหายใจอ้าวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วหอบหอบเหนื่อยวางวาง นี่กล้ามหลังเริ่มมาแล้วในที่สุดก็มา แม่งมาแต่กล้ามหลังตรงนี้วะ ยังมาไม่ถึงกลางหลัง มาต่อ แปดกิโลกรัม เริ่มได้แล้วโอเคโอ้โหเหมือนจะหนักไปโหลดไม่ไหว ถ้าได้แปดทีก็ได้อยู่โอเคสอง สามอืม ดีมาก โอ้โหขึ้นตลอดเลย อ่าโอเคได้แล้ว
ทำไมมันได้ข้อมือวะ
หก
<chuckles>
เจ็ดเอ้ยอีกหนึ่งทีอีกหนึ่งทีพออ้ายโอ้โหเดี๋ยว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 จะเป็น
มันไม่ควรได้ข้อมือดิ
heat stroke พอก่อนพอก่อนพอก่อน heat stroke กำลังจะมารถดูนี่
เออ ไหน
ไอ้ที่สุดก็มาแล้ว
แป๊บนึง
กล้ามหลัง
มา
กล้ามหลังเริ่มมาแล้วนี่
โอ
โอ้
้
สุดยอดนี่
เอทำไมแขนเขามันดูหนาว <chuckles>
แต่สิ่งที่ไม่เข้าใจก็คือทำไมเล่น lat pulldown แล้วมันได้ทั้งหลังแล้วก็ได้หนอกคอด้วยประเด็นหนอกคอไม่ควรจะได้สิท่าเนี้ย ท่านี้ควรได้แค่อ่า
เออ
lat pulldown ก็คือส่วนนี้ส่วนข้างๆอ่ะ <laughs> ด้านข้างอันนี้คือส่วนที่จะได้จากท่านี้ซึ่งมันไม่ควรได้หนอกคอเพราะว่าได้หนอกคอมาได้ยังไงอ๋ออันนี้
อืม
shoulder head อ่า shoulder press ไปอืมอันนี้อันนี้จะได้ไหล่เดี๋ยวไปดูก่อนมีอันไหนที่มันได้หลังจริงๆไหมเนี่ย
ไอ้ฮักมาจากไหนก็ไม่รู้
หลัง เอามี leg press ด้วยนี่ leg press รถนี่นี่ วัดขา leg press ซึม
มีมีเขาเพิ่งไปเล่นมา
ซึม เออประเด็นคือท่านี้คือท่าเล่นที่ผิดสำหรับ leg press นะทุกคน ถ้า ดันแบบนี้นี่เข่าพังแน่นอนจริงๆต้องถีบด้านบนเลยไม่ใช่เหรอฮะ
เอะทำไมมันถึงเป็นซูเปอร์ไซย่าเราไปกินยาบ้ามาเหรอ
มัน เออ ไม่รู้พอมันมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันกลายเป็นซูเปอร์ไซย่า
อืม
เอ้ยมันต้องถีบด้านบนไม่ใช่เหรอนี่มันเล่นถีบด้านล่างเลยมันจะฝืนเข่านะเนี่ยทุกคนมันจะฝืนเข่า
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันฝืนเข่าแล้วมันจะทำให้เข่ามีปัญหาแล้วหลังอะหลังติดไหม ถ้าหลังไม่ติดเดี๋ยวเอ่อเอ็นหลังจะปิ้นนะอย่างนี้ ท่านี้เอ็นหลังจะปิ้นถ้ายิ่งน้ำหนักเยอะเอ็นหลังไม่รอดแน่นอน แต่ก่อนเอ็นหลังจะไปนี่ ข้อเข่าเอ็นเข่าน่าจะไปก่อนแม่งถีบอย่างเงี้ย ถีบสูงๆหน่อยดิครับ ถีบสูงๆไม่ได้เลยแสดงว่าท่านี้ไม่เหมาะกับคุณแล้วคุณต้องไปเล่นท่าอื่นไป squat มี squat ไหม
ไม่ทำอะไรวะ
บอกแล้วเชื่อฉัน อ่าคุณดูดีขึ้นแล้วเห็นไหม
แล้วไง
ตอนนี้แหละอ่าสร้างสร้างร่างกายของคุณใหม่ด้วยอ่าไปให้ไปที่ shop เหรอวะซื้อช็อกโกแลตหนึ่งบาร์จะช่วยให้
หิวเลย
คุณสร้างกล้ามเนื้อได้มากขึ้น แล้วก็เพิ่มพลังสามร้อยคืออะไรช็อกโกแลตบาร์ไปไปดูช็อกโกแลตบาร์โอ้โห
นั่นน่ะ
ขนาดนี้เลยเหรอคุณขาย
เออ
เอาอัพเนี่ย
เขาขายเขาขายแล้วเขาเสพไหมอ่ะ
ไซส์นี้น่าจะฉีดเอาจริงๆไซส์นี้นี่น่าจะแบบสเตียรอยด์เต็มที่ไม่ก็อ่า take ฮอร์โมนแบบจัดๆ
เออ อืม
take อาทิตย์ละครั้งปะเนี่ยครับหรือว่าวันละครั้ง ปักมาแน่นอนไซส์นี้เพราะจริงๆร่างที่เป็นร่างอ่าเขาเรียกว่าธรรมชาติธรรมชาติมันจะไม่ขึ้นมาขนาดนี้นะเอาจริงๆไซส์นี้ไม่ธรรมชาติแน่นอนเอ้าช็อกโกแลตบาร์มาแล้ว
อืม
ช็อกโกแลตบาร์มา
กินไปแล้วอ่ะ
ซึ่งวิธีการผ่านช็อกโกแลตออกก็คือให้เราไปอ่าไปวิ่งไปวิ่งมารถมาวิ่งมาวิ่งเราต้องวิ่งเพื่อสุขภาพดีๆอ่าเราฝึกกล้ามเนื้อแล้วเราก็ต้องวิ่งด้วย เพื่อให้สุขภาพเราดีขึ้น
เบิร์นนะ
เพราะว่า แม้กล้ามเนื้อเราจะแข็งแรงแล้วแต่ระบบปอดเราก็ยังไม่ดีเพราะงั้นเราต้องมาเพิ่มระบบปอดด้วยการวิ่งนะทุกคนนี่การวิ่งจะทำให้ปอดเราแข็งแรงขึ้นและทำให้การหายใจดีขึ้นเห็นไหม
เฮ้ย
ข่าวด่วนวันนี้ณ gym แห่งหนึ่งวัยรุ่นออกกำลังกายบนลู่วิ่งล้มพับเป็นลมดับคายิมที่ชายหาด
<laughs> ช่วยด้วย
ไปแล้วข้างหลังไอ้เหี้ย โอ้
<chuckles>
ตาย
หน้ามืดหน้ามืด <chuckles>
ครั้งแรกก็อย่างนี้การวิ่งที่ดีควรจะเริ่มที่วันละสามสิบนาทีหรือว่านับง่ายๆก็คือสัปดาห์ละหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีนะครับทุกคน ก็คือเป็นเวลาที่เพียงพอสำหรับทุกคนแล้วเราอาจจะเพิ่มอ่าเป็นโหลดก็ได้ว่าเราจะวิ่งให้ แบบเร็วขึ้นถี่ขึ้นพักน้อยลงอะไรอย่างนี้ก็ดีนะทุกคนซึ่งเราก็ต้องวิ่งบ้างสลับกับการออกกำลังกายด้วยการฝึกกล้ามเนื้อ มันจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมาจากข้างในไม่ใช่ข้างนอกเอ้าวิ่งไม่ได้ <laughs> เหมือนเมื่อกี้ ไปวิ่งอะไรฝั่งนู้นน่ะไม่มีเดินชันเหรอวันเนี้ยอยากเดินชันรถเดินชันไม่มี เออนี่วิ่งวิ่งวิ่งอือหือ
เออรถมีรังสีอำมหิตของโค้ชกำลังจ้องรถอยู่
โค้ชกำลังไอ้นั่นอยู่เนี่ย
เออ
โอ้ล้มแล้วล่วงโอ้โหโค้ชกำลังเล่น ใช่โค้ชเหรอคนนั้นไม่ใช่โค้ชผิดคน นั่นคนใหม่
แบบ รังสีอำมหิตมากเลย
อันนี้เขาเรียก deadlift ใช่ไหมท่านี้คือ deadlift แต่ว่าเขาย่อแค่เข่าเหรอเนี่ย นี่มันต้องไถเข่าลงไปเนี่ยไถเข่าลงไป
ไหนปวดเข่านะ
ปวดหลังก่อนปวดหลังล่าง lower back lower back จะไปก่อน เนี่ย โอ้โหอันนี้รังสีอำมหิตของแท้คนนี้คือใครต้อง train ให้พลังไปที่สามร้อยเหรอเนี่ยเอาจริงเราต้องมาเพิ่มพลังปอดของเราให้มากขึ้นก่อนที่เราจะไป train นะทุกคนถ้าพลังปอดเราดีขึ้นปอดเราสามารถกักเก็บออกซิเจนได้ดีเราก็จะสามารถยก weight ได้ดีขึ้น นี่วิ่ง วิ่งไม่มาวิ่งด้วยกันเหรอ ฮะ นี่วิ่งจะครึ่งชั่วโมงแล้วฮัลโหล
วิ่ง
ทำไม lean จังวะ
<chuckles>
ทำไม lean จังมีแต่แขน
ใช่มันหน้าท้องไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะ
โอ้ล่วงล้มไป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  สวยครับพี่สวยสวยข้างหลังสวยมากครับ สุดยอด
นอนได้สวยมากครับ
โปรดวิ่งด้วยความระมัดระวังและปลอดภัยนะครับถ้าเราวิ่งมากเกินไปเราก็จะทำให้กล้ามเนื้อของเราหายแล้วทุกคนเราจะวิ่งมากกว่านี้ไม่ได้เราจะวิ่งที่สี่ร้อย
<chuckles> โอ้ย
นี่ได้สี่ร้อยแล้วพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวกล้ามหายหมด วิ่งหมดวิ่งปุ๊บพลังงานเราใช้ไปเยอะพอเราใช้เยอะปุ๊บทีเนี้ยมันจะไม่ใช้ไขมันแล้วนะทุกคนมันจะใช้กล้ามเนื้อแทน ทำให้กล้ามเนื้อเราเล็กลงเพราะงั้นเราต้อง แบ่งเวลามาออกเวทบ้างอย่าไปออกแต่ cardio ทั้งสองอย่างมันต้อง balance กันทุกคน balance work life balance ฮัลโหลเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
balance ทำไมหน้าท้องเป็นจุดๆเหมือนไอ้นี่เลยอะ
ฮะ
เหมือนมด
เออมันเหมือนหมดเลยมันเหมือนนี่สุดยอดอ่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆตอนนี้กล้ามหน้าท้องของเราเริ่มขึ้นมาแล้วเราอาจจะเพิ่มน้ำหนักเพิ่มได้อีกสองกิโลเป็นสี่กิโลกรัมนะครับทุกคนนี่ หนึ่ง สอง สามอ่าโฟกัสได้ดีมากช้าๆสี่
โฟกัสไม่เหนื่อยเลยนะ
อ่าขึ้นเร็วได้สิขึ้นเร็วได้ทำไมไม่ขึ้นเร็วอ่าขึ้นเร็วได้แล้วก็ค่อยๆลงอ่าโอเคถูกต้องครับผมไอ้นั่นน่ะเตะขามันเกินไปฝั่งนู้นกล้ามท้องเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ดูกล้ามท้องเขาดิเหมือนมดจริง
เตะโคตรมันเลยฝั่งนู้นโอ้โหสุดยอดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วทำไมมันขึ้นเอ้านี่พลังมาแล้วพลังมา
ๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่สุดยอด อ่า เรื่อยๆเรื่อยๆก็คือไอ้หลอดแดงข้างบนทองเต็มพลังเริ่มมาใช่ไหมนี่กล้ามท้องเริ่มมาแล้วโอเคสุดยอด
เอกเอกกล้ามท้องเริ่มมาแล้วกล้ามท้องนั่นละ
สวยงามสวยงามนี่เราค่อยๆเล่นไปนะทุกคนจากน้ำหนักน้อยๆอย่าไปเล่นน้ำหนักหนักมากตั้งแต่แรกเพราะมันจะทำให้เสี่ยงต่อการบาดเจ็บไอ้นี่อะไรเนี่ยโรงเรียนแม่งให้เข้าตลอด
นี่นี่
บ้าเอ้ย ฮะ
เอดูเอดูกล้ามกล้ามหน้าท้องเขา
ดูเห็นกล้ามหน้าท้องอยู่ไหม
เอเห็นอะไรไหมมันคืออะไรตรงตรงพุงเขาว่ามันคืออะไร
อ่ะมันยังไม่ลีนไงนี่มันยังไม่ลีนใช่ไหมตรงพุงเดี๋ยวไปดูร่างคนอื่นก่อนร่างคนอื่นมีไหม
อ๋อ
ก็ไม่ค่อยมีนี่หว่าเออคือขาเรายังไม่สมดุลไงขาเรายังไม่สมส่วนมันก็เลยทำให้มันเป็นอย่างเงี้ยเราต้องเล่นให้ครบทุกส่วนนะไม่งั้นแบบขาเราจะกลายเป็นตะเกียบ
อ๋อ ขาลอยขาลอย
เออขาหลอยซึ่งถ้าขามีท่าไหนเนี่ยอันนี้อันอันนี้ท่าอะไรเนี่ย เป็นขากับ
เอ
กับน่องอ๋ออันนี้เป็นน่องจริงอ่ะ
ไปไปถีบอันนี้ดีกว่า
ดูดิใช่ไหม โอเคถูกต้องอันนี้เป็น ท่าอ่าเป็นเป็น squat แต่ทำไมมันเป็น squat ด้านหน้าท่านี้ไม่เคยเล่น ถ้าใส่น้ำหนักเยอะนี่ดูอันตรายนะท่านี้รู้สึกเพราะว่ามันไม่ได้รับน้ำหนักด้วยอ่า ช่วงช่วงหลังด้วยนี่เพราะงั้นต้องเติมน้ำหนักน้อยๆนะใครจะเล่นท่านี้ไม่รู้มันมันมีจริงปะเนี่ยท่าเนี้ยเคยเห็นอยู่มันจะมีแหละ เออข้างหน้าก็โอ้โห squat โชว์ดู squat โชว์ เห็นบ้านนะรถเพิ่มน้ำหนักหน่อยเพิ่มน้ำหนักหน่อยเพิ่มได้ไหม
เอ๊ะ
โอเคเพิ่มได้แล้วอืมได้ถึงแปดทีไหมถ้าแปดทีได้อยู่
เขาสควอตโชว์ เขาสควอตแบบไม่ห่วงเรื่องเข่าเลยอะ
เออสอง สามอ่าโอเคไปเรื่อยๆสี่ ใส่อันนี้ได้ไหมอันนี้ก็ไม่ได้โอ้โหขาไม่ไหวถ้างั้นเดี๋ยว ไปเล่นอันที่ง่ายที่สุดดีกว่า leg press เออนี่ ที่มันง่ายที่สุดเพราะว่ามันมีการบล็อกหลังไว้แล้วทุกคนเราไม่ต้องโฟกัสอะไรแค่ให้หลังเราชิดก็พอแต่ว่าขาอย่าวางอย่างนี้
โรโรไปเล่นแต่อันนั้นแหละ
<laughs> วาง
ในชีวิตจริงก็ไปเล่นแต่เครื่องนั้น
วางขาให้ถูก สิ่งที่ดีที่สุดคือวางขาให้ถูกแล้วมันให้มันดันขาก็พอแต่ทีนี้แม่งวางขาไม่ถูกอะปรับไม่ได้ด้วย <laughs> โอเคไปเรื่อยๆ สุดยอดปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยปื๊ดปื๊ดเอ้าพลังไม่พอโอ้โห นี่มันถีบเกินแล้วนะจริงๆแรงควรจะได้นะอันนี้ อันนี้แบบ กักเอาไว้ปะเนี่ยนะอันนี้คุณเล่นไม่จริงจังใช่ไหม คุณถีบเพิ่มไม่ได้แล้วทั้งทั้งที่คุณถีบได้เกินยี่สิบที อันนี้คุณจริงจังกับการ train จริงๆงั้นหรือ นี่คุณไม่จริงจัง หืมดูดิมันได้ยี่สิบกว่าทีแล้วแต่ว่ามันเพิ่มน้ำหนักไม่ได้ อะไรเนี่ย แสดงว่าขาคุณไม่แข็งแรงเนี่ย ดูดิรถเห็นขาไหม
เอตูดเขาแน่นมาก
รถเห็นขาไหม นี่นี่เห็นขายัง จะให้คะแนนอยู่นั่นนะอ่ะให้เลยให้เลยเต็นและนี่คืออะไร
นะฮะ
deadlift เออ deadlift จริงด้วยอันนี้ อันนี้ squat squat หน้า ผมอยากได้ squat หลังอะ squat หน้ามันดูอันตรายไงไม่รู้อะ อันนี้ก็ squat ป่ะ อ๋ออันนี้อันนี้ dumbbell curl dumbbell curl
เป็นไงวะ
เป็นอ่านี่ไงค่า hammer curl ดิ จริงๆมัน
ถ้าแขนนะ
ได้เป็นท่า hammer curl ก็คือท่า เหมือนกับ
อุ้ยหน้าแขนเขาใหญ่อยู่แล้วอะ
อ่า เหมือนท่าดัมเบลไอ้นี่แหละยกยกท่าแบบ bicep แต่อันนี้คือ แบบ hammer curl ซึ่งเป็นคนละมุมกันทุกคนกับท่าอีกท่าหนึ่งเราต้องเล่นให้ครบทุกท่านะครับ ถ้าไม่ครบทุกท่ามันก็ไม่สามารถ ทำให้กล้ามเนื้อของเราเติบโตขึ้นได้เพราะว่ากล้ามเนื้อของเราต้องการความท้าทายต้องการการเปลี่ยนแปลงตลอด ถ้าเราเล่นจนเคยชินแล้วเช่นเล่นทั้งสามเดือนแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนท่าบ้างอย่าเล่นแต่ท่าเดิม มิฉะนั้นมันก็ไม่สามารถเติบโตขึ้นได้มากกว่านี้ เพราะว่ามันเกิดความเคยชินแล้ว มันได้ตรงนี้จริงๆเหรอวะเนี่ย
ไม่รู้
แขนหน้าได้ forearm ด้วยสุดยอดอันนี้ก็น่าจะได้ถูกแล้วถูกต้องแล้วก็ได้ลูกหนูลูกหนู ลูกหนูจะใหญ่ไปแล้วเออไปเล่นอื่นมั่ง ทำยังไงให้สมส่วนมันเนี่ย
สมส่วน
ไต triceps มันเขียนว่า triceps อ่ะ เออ triceps ก็คือ อ่าแขนหลังนะ กล้ามเนื้อมัดหลังแขนนี่เติบโตแล้วเราต้องเล่นน้ำหนักเบาๆอันนี้คือเล่นเบาๆได้เลยประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ทีสุดยอดมากเก่งมากครับผม
ทำไมเอต้องหน้าแดงอะ
เออ เอ๊ะเขินนี่เขินเข้า gym ครั้งแรก ประมาณนี้แหละเออเขินเขินเขินไอไอ
อะ คนไออาย
เรียบร้อยนี่กล้ามแขน
เอเอดูหลังเขาดิ
อันไหนใหญ่กว่านี่
เขาใหญ่กว่าเอ
ทำไมมันใหญ่จังวะ
เขาเรียนแต่หลังมาโทษที <laughs>
อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ อ๋ออันนี้เป็นแบบนี้
ข้อมือเหรอหน้าแขนเนี่ย
จริงๆมัน อ่ามัน เป็นหน้าแขนนี่แหละเป็นอ่า เขาเรียกอะไรอะท่าท่ากระดกข้อมืออีกท่าหนึ่งมีท่าท่าเขี่ยเขี่ยอะไรนะ
ใครเขี่ยแมว <chuckles> เขี่ยเขี่ยขี้แมว
แม่ง เออถูกต้องนี่แหละแต่มันดูแบบมันมันเล่นยังไงให้สมส่วน
กูได้หลังอีกแล้ววะ
มันเล่นยังไงมันก็ไม่สมส่วนว่ะเนี่ยมันขึ้นแบบมัวตัวไปหมดแบบไวมาก
เออ
เออนี่คือตัวอย่างของ
อันไหนได้ขาบ้าง
การที่กล้ามเนื้อขึ้นไวเกินไป เล่นยังไงให้กล้ามเนื้อสมส่วน ยากมาก จริงๆเท่านี้ก็พอแล้วนะเท่ากับข้างในนี้คือใหญ่เกินแต่ละคน
เนื้องอกแหละ
เออแม่งใหญ่ ปักไปกี่เข็มครับ
เออ
อันนี้คือปักไปกี่เข็มครับผม โอ้โหจริงๆเท่านี้ก็โอเคแล้วนะร่างกายเท่านี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วคงจะไม่โดนมูลี่แล้วแหละน้อง เออเอาไว้เท่านี้ไหม
โดนบุลลีจากจากที่เนี่ยเนี่ยแหละเพราะว่าที่นี่มีแต่คนกล้ามโต
โอ้จะบอสสวดด้วยนะประเด็น
<chuckles> เออ
เล่นเยอะไป นี่กล้ามท้อง สุดยอดสวยงาม
โอเคสมส่วนแล้ว
เล่นยังไงให้สมส่วนก็เล่นเท่านี้แล้วกันพอแล้วพอเถอะ
สมส่วนยังเอเอดูเขาสมส่วนยังเนี่ย
ไหน เอออยากรู้จังไอการแข่งขันของโรงเรียนคืออะไรเนี่ย
เข้าไปดิ
ใช่ไง
หนึ่งสองสามเอานะ
เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว
คืออะไรวะ เอามันก็เข้า gym เหมือนเดิมอะ
อะไรวะเนี่ย <coughs> เข้ามาก็เหมือนเดิมเนี่ย ไม่ต่างเลยโอเคทุกคนก็เอาเป็นว่าก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะการปั้นหุ่นให้มันสมส่วนนี้มันยากจริงๆเลยโอ้ย ยังจะเอาต่ออีกเหรอ
เจอแล้วน่องคืออันนี้ที่มันแย่งเล่นบ่อยๆอ่ะ
<laughs> ขยันเล่นน่องยังเลยสวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ